สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ครับ The Award of the Year สองพันยี่สิบห้า เป็นงานเชิดชูบุคคลที่มีความสามารถโดดเด่นในหลายสาขาครับ แน่นอนทีเดียวว่างานอันทรงเกียรติแห่งนี้นะครับ จัดโดยองค์กรส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เครือข่ายวัฒนธรรมระดับสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย กรมส่งเสริมวัฒนธรรม และวันนี้ผมณัฐ ภัทรเจริญเกียรติ นักแสดงจากค่ายต้องมนฟิล์ม และเป็นเจ้าของช่อง TikTok โดนัททอล์ค รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการครับ สำหรับภายในงานของเรานะครับ เป็นงานประกาศรางวัลเชิดชูบุคคลที่มีความสามารถโดดเด่นในหลายสาขาด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นรางวัล The Celebrity Award สองพันยี่สิบห้า ครับ Social Number One Award สองพันยี่สิบห้า Success Business Award สองพันยี่สิบห้า ครับ และรางวัล ซี อี โอ Number One International Award สองพันยี่สิบห้า ครับ แน่นอนว่าอีกไม่กี่อึดใจเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทราบกันแล้วครับ ว่าท่านผู้มีเกียรติท่านไหน จะได้รับรางวัลอะไรกันไปบ้างนะครับ ต้องขออนุญาตที่จะแสดงความยินดีกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านล่วงหน้าด้วยครับ ในนามของเจ้าภาพและพสกนิกรชาวไทย ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านโปรดลุกขึ้นยืนครับ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมยืนสงบนิ่งเพื่อถวายความอาลัย เป็นเวลาหนึ่งนาที ขอเรียนเชิญครับ ข้าพระพุทธเจ้า องค์กรส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เครือข่ายวัฒนธรรม ระดับสภาวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ขอน้อมถวายความอาลัย สถิตในดวงใจ ตราบนิรันดร์ ขอขอบพระคุณทุกท่าน และขอให้ทุกท่านผู้เกียรติทุกท่าน เชิญนั่งได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ เนื่องในวโรกาสสดุดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน รับฟังบทเพลงส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ ขับร้องโดยคุณต้อมนิรันดร์ เพื่อน้อมถวายความอาลัย และแสดงความจงรักภักดีแด่พระองค์ท่าน ขอเชิญรับชมครับ
สุดสะอื้นรินน้ำตาฟ้าร่ำไห้ ริมหทัยทุกทเวศมิอาจถอน